MacBook Pro นะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ หรือรุ่นที่หนึ่งที่เป็นตัว Type C นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ก็ที่เป็นโมเดลลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเจออาการเสียคล้ายๆกันนะครับ ก็คือตัว แบ็คไลท์นะครับ สีแพแบ็คไลท์นะครับ ขาดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกำลังจะถอดให้ดูนะครับ ก็แพแบ็คไลท์ถ้าคว่ำหน้าลงมันจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังเปิดดูนะฮะ ครับ ลักษณะที่มันเสียนะครับ มันก็จะเป็นแบบอ่ารอยมันจะพับหักไปแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ จะเห็นชัดเจนเลยครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับพอตรงนี้มันหักไปแล้วนะครับ พอมันหักไปแล้วก็คือทำให้แสงมันไม่ออกนะครับ แต่เครื่องเนี่ยทำงานนะครับ ต่อจอนอกติดปกตินะครับ โอเคนะครับ ผมจะมาแก้ไขอาการนี้ครับ หลังจากที่ถอดจอออกมานะครับ ก็จะมาดูให้ชัดๆกันเลยนะครับ ว่าตรงที่มันหักมันหักแบบไหนนะครับ มันจะหักตรงช่วงข้อพับพอดีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้นะครับ ทางร้านเราจะไม่ทำการต่อนะครับ เพราะว่าต่อไปแล้วอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ทางร้านเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ก็คือต้อง อ่า ถอดจอออกมานะครับ ตัวนี้คือจอเดิมของลูกค้าติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเห็นช่องแบบนี้คือลูกค้าติดฟิล์มมานะครับ
ใช่
ก็
รสชาติมัน
ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนตรง
มันช่วง
อ่าขอบ ขอบจอก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ผมขูดนี่คือมันเปื่อยไปแล้วครับ คือเก็บมาใช้ไม่ได้นะครับ ก็คืออ่ารวมเปลี่ยนขอบจอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแพแบ็คไลท์นะครับตอนนี้แพแบ็คไลท์ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เริ่มจะหักแล้วนะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ เวลาแสงมืดแสงสว่างมันจะลดแสงสว่างหน้าจออัตโนมัตินะครับ ตัวเซ็นเซอร์กล้องจะอยู่บนข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมครับที่ช่องว่างเนี้ย ก็เดี๋ยวผมจะรื้อแล้วก็ทำการ เปลี่ยนตัวจอ โทษทีครับ เปลี่ยนตัวแพแบ็คไลท์แล้วก็แพกล้องกันเลยครับ
นโยบาย บางอะไร เดี๋ยวจะพัก ห้องห้องนี้ก็มีเก้าอี้
ถ้าเป็นโรงแรมที่มันแบบม่านรูดนะส่วนมากจะมี ห้องที่
รู้เลยรู้
ขั้นตอนนี้นะครับจะยากกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าต้องอ่าเราต้องตัดกาวนะครับ จากตัวจอระหว่างจอกับตัวโครงจอนะครับออกนะตอนนี้ผมตัดกาวออกแล้วนะครับ ก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้ครับ โดยที่ผมใช้เครื่องทำความร้อนตอนนี้นะครับตอนอุณหภูมิประมาณ แปดสิบ องศานะครับ ก็ถ้าอุณหภูมินี้จะไม่ทำให้ฟิล์มชำรุดหรือเสียหายนะครับ ก็จะได้ถอดจอออกมาสวยๆแบบนี้ครับ จอเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ยังจำโลโก้นี้ได้ไหมครับอ่าเห็นไหมครับ โอเค เราจะถอดจอตัวนี้ไปพักไว้นะครับ แล้วก็จะมาจัดการตัวแพแบ็คไลท์ครับ เพราะมันอยู่คนละส่วนกันนะครับ ตัวแพแบ็คไลท์มันจะอยู่ในส่วนของตัวโครงจอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนแล้วก็ค่อยมา test อีกทีหนึ่งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ผมมีคลิปอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ คลิปคลิกไปดูได้เลยนะครับ ว่าขั้นตอนการเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ ผมเลยข้ามขั้นตอนนี้มา แล้วก็มาทำถึงขั้นตอนการ test นะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการ test เพราะว่า ก่อนที่จะ ทำการประกอบนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ มันจะมีน็อตนะครับ แล้วผมยัง อ่า แปะอันนี้ไว้อยู่นะครับ ก็คือจอเดิมของลูกค้านะครับ เหมือนเดิมเลยครับ อาจจะโดนน้ำยาหางปลาวาฬนี้ให้หางอะไรเนี่ย ตัวนี้หลุดออกมานิดหน่อยนะครับ ฟิล์มเดิมนะครับ ฟิล์มเดิมของลูกค้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้ด้วยเนื่องด้วยผมทำการถอดปลั๊กออกนะครับ อ่า เครื่องเลยเข้ามาในโหมดตัว Recovery นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีสตาร์ท มันก็จะเข้าไปอยู่หน้า ตัว อ่า หน้า หน้า หน้าล็อกอินนะครับ หน้าล็อกอินเหมือนเดิมของ ของเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีสตาร์ทเครื่องเลย เพราะในตอนที่ต้องชักปลั๊กนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นภาพนะครับ อ่า โอเค โลโก้ โลโก้มาแล้ว ทำการรีสตาร์ทแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ อ่า ตอนที่มันมองไม่เห็นภาพนะครับ เพราะว่าแสงมันไม่มี ดึงชักปลั๊กออก เครื่องก็เลย อ่า รีเซ็ตตัว ตัว โอ เอส นะครับ รีเซ็ตให้ไปอยู่ในโหมด Recovery นะครับ แค่เรารีสตาร์ทออกมา เครื่องก็จะกลับมาหน้า หน้าล็อกอินเหมือนเดิมของเครื่องนะครับ ก็ เสร็จสิ้นในการ test นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องใส่ขอบยางด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ขอบยางยังไม่มีนะครับ ตัวนี้แปะไว้เฉยๆนะครับ ขอบใส่ขอบจอแล้วก็จะสวยงามนะครับ เปลี่ยนจอแถมขอบยางด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู ภาพ สุดท้ายนะครับที่ ที่ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ คอยดูกันนะครับ ตอนนี้ผมทำการประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้มาดูนะครับ ผลงานนะครับ ก็สิ่งที่ท่านจะได้นะครับ นี่ขอบยางใหม่นะครับ ขอบยาง ยางขอบจออันใหม่เลยนะครับ จะไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับแบบ อ่าเพราะว่าเวลาเอาออกขอบยางต้อง ขาดหรือว่าชำรุดอยู่แล้วนะครับก็เลยทำการเปลี่ยนขอบยางให้ใหม่ครับ สวยงามครับจอก็จอเดิมนะครับฟิล์มก็ฟิล์มเดิมครับสามารถไม่ต้องแกะทิ้งครับใช้ได้ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เปิดแล้วมัน standby นะครับเปิดเครื่องใหม่ก่อน นะ ก็ว่าไม่ได้ login นะครับเครื่องมันจะพักของมันอัตโนมัตินะครับเพราะว่าผมอันนี้ลูกค้าไม่ได้ให้ password มานะครับก็ผมจะทำการอย่างนี้เพราะว่าก็เบื้องต้นนะครับผม clean ฝุ่น clean อะไรออกออกหมดเลยนะครับภาพและจอก็จะยังใสสวยงามเหมือนเดิมไม่มีฝุ่นนะครับเพราะว่า clean clean ฝุ่นออกหมดเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะประกอบจอนะครับ ครับผมก็สนใจทักมาได้นะครับทางบีทางเพจหรือว่าเชิญทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับ ด้านล่างนี้ครับที่ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ หรือถ้ามาไม่ถูกนะครับลิงก์ข้างล่างครับลิงก์ข้างล่างลิงก์ของตัวด้านล่างจะมีแผนที่อยู่นะครับอ่าโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามไว้นะครับถ้ามีงานซ่อมงานอะไรก็ติดถึงเรานะครับ bkj Service bkj Mac Service นะครับซอยพหลโยธินเจ็ดสิบสองแยกหนึ่งครับวันนี้ขอขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ